จ้ามาพบกับ hyundai เข้าใหม่ค่ะ 5 คันนี้นะคะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ มาคันแรกกันเลยค่ะ hyundai นะคะ ปี 2019 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 869,000 บาทค่ะคันที่ 2 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี 2019 เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 939,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปนะคะ ตัว Deluxe ค่ะ มาคันที่ 3 ค่ะนะคะ ปี 2017 นะคะ เป็นตัว Deluxe เหมือนกัน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 749,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาคันที่ 4 เลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นตัว Elite ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ Elite นะคะ ปี 2017 ราคาเปิดอยู่ที่ 799,000 บาทค่ะ คันที่ 5 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ปี 2017.18 ค่ะ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 799,000 บาทเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Elite นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ hyundai ทั้ง 5 คันนี้ค่ะ สามารถพบปะกับเราได้ที่คาร์บัตเลอร์นะคะ อยู่ถนนกาญจนาค่ะ มาพบกับปุ้ยบัตเลอร์ได้เลยนะคะ เปิดทุกวันค่ะ